สวัสดีครับ ซื้อข้าวเหนียวทุเรียนมาชุดหนึ่งครับ 50 บาท มีเนื้ออยู่นะฮะแต่เนื้อหน่อยหน่อยเดียว 50 บาท เนี่ยชุดเนี้ย ชุดนี้กับไอ้น้ำทุเรียนข้าวเหนียวกับน้ำทุเรียนเนี่ย 50 บาท เขาบอกว่าถ้าซื้อเพิ่มสัก20เราไม่กล้าเสี่ยงไงเขาบอก ซื้อข้าวเหนียวเพิ่มสัก20ไป ไม่กล้าเสี่ยงเราไปซื้อนี่ดีกว่า6 บาท ข้าวหอม ข้าวเจ้าข้าวหอม มะลิ6 บาทเดี๋ยวใส่รวมมาเลยครับผมมาดูกันนะครับ นี่พอเทแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยเนื้อทุเรียนเท่าที่เห็นเนี่ยครับ สมัยเด็กอยู่บ้านตาบ้านยาย ทุเรียนลงกงเงาะนี่ไม่ขาดสายครับผม ใส่รวมกันไปเลย มื้อเย็น56 บาท มื้อกลางวัน60 บาทอยากกินอยู่แค่นี้ครับ บางทีร้อนมากก็มีน้ำมีอะไรสักหน่อย กินง่ายอยู่ง่ายครับ บางคน เรื่องอะไรที่ว่าปัจจัยสี่บ้าน ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ยานพาหนะอะไรเนี้ยบางคนไม่เน้น เน้นแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยว บอกว่า อย่าติดแอร์ ที่รู้จักนะคนรู้จัก บอกว่าอย่าติดแอร์มา2 ปีกว่า ติดแอร์ ติดโปสเตอร์ห้อง ห้องสีมันลอกไง ว่าจะทาสีใหม่ หรือว่าติดโปสเตอร์ดีมันก็ท่องมา2 ปีกว่าแล้วฮะ มันก็ไม่ทำสักที ทาสีติดโปสเตอร์ติดแอร์ แล้วก็ ซื้อรถปิดหนี้ เห็นมันพูดมา2 ปีกว่าแล้วครับทั้งที่เงินเดือนมันก็เยอะอะ พูดมาจนขี้เกียจฟังแล้วทั้งที่เงินเดือนมันก็หลายหมื่นอยู่ คือเข้าใจว่าเงินมันนั่นแหละไม่ใช่เงินเราคือเงินเพื่อนเงินคนรู้จักกันเนี่ย เงินมันเงินเดือนมันไม่ใช่เงินเดือนเราแต่กูรำคาญนะมาบ่นให้กูฟังอะ ติดโปสเตอร์ห้อง ติดแอร์ ซื้อรถปิดหนี้เงินเดือนมึงก็หลายหมื่นนะมึงท่องมา2 ปีกว่ามึงก็ยังไม่ทำ แต่เวลาคนอื่นชวนไปกินไปเที่ยวไอ้เหี้ยไปทันที บางทีบอก จะมาให้ล้างรถให้ จะมาให้เราล้างรถให้ อยู่ห่างจากมันไม่ถึง 10 กิโลอะบ้านมันก็มีน้ำล้างอะแต่มันขี้เกียจ มีสายยางแต่มันขี้เกียจ มันบอกว่าแม่มันซื้อเครื่องล้างรถมาแล้ว เป็นหัวฉีดเป็นสายเป็นโคมอะแต่มันไม่ล้าง บ้านมันก็มีน้ำมีสายยางล้างสบายไม่ล้าง เอาไม่ล้างรถให้ จะให้ล้างรถให้ขับมาเกือบ10 โลก็ไม่ไกลหรอกคนวิ่งทุกวันไม่ไกลหรอกแม่งก็ไม่อยากขับมาบอกจอดรถยากอย่างนู้นอย่างนี้ ทีมันไปเที่ยวห้างอะไปคนอื่นมันก็ไปได้ ไปเที่ยวห้างแม่งอยู่ห่างจากกูไปกลับที่50 โลมันก็ยังไปได้ ขึ้นทางด่วนก็ไปได้ ที่กูอยู่เนี่ยห่างไม่ถึง10 โล บางทีบางวันถนนก็โล่งมาไม่ได้บอกกลัวไม่มีที่จอดรถ แต่ไอ้ห่าไปกับคนอื่นไปนู่นไปนี่ไปกับเพื่อนมันไปกลับแม่ง ที่50 โลไปได้ ไปหาที่จอดรถได้ ขับรถขึ้นทางด่วนไปได้ บางทีแม่งไปกินข้าวถึงพัทยาชลบุรีไอ้ห่าโทรสั่งการไปได้ ทีมาหาเราบอกมาไม่ได้ชีวิตคนแม่งก็แปลกนะ มีเงินพร้อมเงินเดือนก็เยอะอายุงานก็ดีแต่ไม่ทำหาอะไรเพื่อตัวเอง มัวแต่ไปทำเพื่อคนอื่น คนอื่นชวนกินชวนเที่ยวไป เออ กูก็ไม่ได้อิจฉาหรอกเวลาเขาไปเที่ยวกูก็ไม่ได้อิจฉา แต่ไอสถานที่เที่ยวบางที่มันอยู่มาโคตรพ่อโคตรแม่โคตรห้าวตะกระดาษมาแล้วมันอยู่มา มันก็รอให้มึงไปนั่นแหละ แต่บางทีมึงทำงานเหนื่อย ร่างกายมึงก็อ่อนอ่อนแอนแอนอายุมึงก็จะ40แล้ว มึงไม่คิดทำหาอะไรเพื่อตัวเองเลย อะไรลงทุนเพื่ออนาคตเพื่อตัวมึงเองเพื่อความสบายเพื่อตัวเองมึงไม่ทำแต่มึงไปเที่ยวได้ไปกินไปเที่ยวไปนู่นไปที่ได้พอเหนื่อยแล้วมึงก็มาบ่นให้กูฟังบางทีชีวิตคนก็แปลกนะฮะ กูไม่ได้อิจฉาแม่งเลยกูสมเพชบางทีอะกูรำคาญเวลามาบ่นอะ เหนื่อยมั่งที่ทำงานปัญหาเยอะเรื่องมากคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ หามึงทำงานที่นี่อายุงานมึง10 กว่าปีแล้วแทนมึงรีบทำรีบสร้างเพื่อตัวเองไอ้เหี้ยมึงคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ที่นี่เปลี่ยนงานใหม่มึงก็ไม่รู้ว่า มันจะอยู่สบายแบบนี้เปล่า จะมีเพื่อนร่วมงานดี หน้าที่การงานมึงเสถียรมั่นคงแบบนี้เปล่าก็ยังไม่รู้ หาบางคนที่มีโอกาสแม่งมีวาสนาดีแต่คิดไม่ได้ เออแค่นี้แดกข้าวดีกว่า